ผมดูว่าตรงนี้ถ้าถ้าเราจะนับ A ทำ B ทำ C แล้วเนี่ยทำ X เพราะฉะนั้นราคาไม่น่าจะหลุดตรงนี้ได้ละ เพราะถ้า X จะลงมาได้ถ้า X ชุดนี้ไม่จบ ที่เรานับกันย่อยเมื่อกี้ ว่า X ยังไม่จบ คือเนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ยทำ A ทำ B แล้วลง C ลงขา C เป็น X เพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้าเราวัด X ห้ามเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกัน นี่นะผมใช้ตรงถึงปลายนี่นะ เพราะว่า X มันต้องวัดจาก cycle ก่อนหน้าคือ A B C รวมกันแล้ววัดเป็นเป้า X โอเค เห็นไหม ย่อลงมาแค่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาทุบลงมาตรงนี้เป็น X เราก็ยังให้น้ำหนักได้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะหลุดแล้วไม่ใช่ X ก็คือราคานี้ หนึ่งเก้าเก้าสาม ถ้าหลุดลงมานี้แล้วก็ pattern การขึ้นก็ไม่ใช่แล้วด้วยไง มันก็มีโมเมนตัมว่ามันจะลงมากกว่านะ ถ้าหลุดลงมาเยอะขนาดนี้ มันน่าจะลงได้ สังเกตไหม ถ้าเกิดเราดู เอช หนึ่ง เนี่ย มันโซนบนมันเหมาะที่มันจะทุบราคาลงจริงๆนะ ถ้าเราดูจาก indicator นะ นะครับ แล้วผมนับคลื่นอ่ะ มันควรจะต้องมีลงมา
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ